สบายดีป้าลุงผมขอส่งน้องมอสคือเก่าไปเลย มื้อนี้ตอนเช้าๆน้องมอสก็ได้มาบ้านหลังสีเขียวไปเลย จักเอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ไปเลย กำลังสิใส่บาตรตอนเช้าๆไปเลย มีงานจักงานหยัง <laughs> กองบุญมาเลย บุญ มากับน้องเยี่ยมน้องน้องเยี่ยมอยู่ เฮ็ดกินอยู่พู้นลงไง มาเมื่อกี้นี่
แม่น
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
น้องตาไปลงไง
ได้ พากันมาแต่อะไรกัน มาจัดงานนี่เลยมาตั้งแต่เมืองนี้ละ
เคยว่างานหยังอ่ะ
ฮะ
เขาเป็นงานจังไง
ก็จะ เอิ่นถวาย เอ่อสังฆทานเฮ็ดสังฆทานให้แก่แม่ใหญ่นวล
อ๋อ สั่งมาทานบ่
กองมีกองบุญกองหนึ่งใหญ่
อ่าของมือกองหนึ่งแล้วก็ใส่บาตรเนาะตอนเช้า
แม่นให้ ให้แม่ใหญ่นวลกับพ่อใหญ่พร
ๆอ๋อเห็ดเห็ดสองคน
สองคน
อ๋อ
ตักบาตรมีการตักบาตรถวายของทาน
อืม
ทางแม่ ทอดกองบุญ
<laughs>
ว่านนี่บ่เห็นมาว่านนี่
ฮะ
ว่านนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่า
ย่างกับวิโรจน์ว่าเนี่ยอีพ่อขี่ออกหน้าแล้วก็เละเอา ย่างหาเกียม
แต่ว่า นี่เขามานี่ก็ได้อิหยังไม่ใช่
อืมกำลังสิใส่บาตรลงไง เจ้าสิใส่บ่
เอาใส่เลยได้เลย
ใส่เลย เขาเขาให้ใส่ไว้ อืม
ใส่แต่ก็ได้โตยังว่านเขาบ่
เออ นั่นล่ะเขา
เขาเขาไปใส่ก็ได้
อ๋อ
เออลืมไป ลืมไปถือคนละแนว
บ่เฮาน่ะบ่ได้ถือดอก เฮาบ่ได้เข้า คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ น้องเยี่ยมลงไง น้องเยี่ยมก็มา หาก็เฮ็ดนั่นแล้วบ่เฮ็ดกับข้าวแล้ว อ๋อ มาแต่เช้าแล้วกันน้องเยี่ยมลงไง อืม กำลังหลับพรลงไง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเอวเมสุตังเอกังสัพพยังภะคะวะตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลาย พายังอยู่ตุกมุไม้ไฟพานอมตุกห้องหวยและเหวเผาตุกเตือนทางถูกตาน้ำลองปลาถูกอาทางเหตุเนื้อผาแดงผาดางทางสายกุ้งสีอยุธยากำใบขวาแดงแก้วเป็นเกตุกแต่ต้องในพาทุธา มีลูกคาเทวดามเหสักเทวดาอากาศเทเทวดากาเทพระเจ้าผู้เป่าหักษา วัดว่าอาหารที่มีเป็นเขาเฮือนเฮือนสั้นที่มีเป็นเขาขอให้พระบาทเจ้าจงปานีด้วยอิทธิอิทธิกตติยุกตวิธี เพื่อสร้างนำคำสั่งสอนดวงธรรมอันประเสริฐยิ่งบังเกิดให้แก่พวกผู้ข้าทั้งหลายตั้งสัตตาตาตาปุนาธรณีผู้อยู่ปากพื้นแผ่นดิน พาจินทาผู้อยู่เทิงแผ่นแก้วผู้ขามีรัตนาแล้วจงเสด็จลงมาหาโศกไว้ขันนำพวกผู้ขาเนื้อสอนปฏิปตังจักจังรัตนังกะโล มา อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิมินา สักกาเรนะ
กำลังรับพรลงไง น้องมอสก็มาแต่เช้าเลยแม่น้องมอสพูดแต่เช้าไปลงไง มาแต่เช้า บ่ได้ไปใส่บาตรนำเราบ่
บ่ได้ไปใส่บาตร
อืม มาแต่เช้า แม่น้องมอสปลุกแต่เช้าตื่นนอนเลยสวงนอนเลยบ่ลงไง
แม่ปลุกเด้อ
อืม อืมต่อ
สบายดีปะลุง
บ่ลุงมาลงไง พูดมีลูกน้องอย่างเงี้ย
เด็กๆสั่งให้ลุ่มมันลุ่ม
เด็กๆว่าซะ อ๋อ
แต่ตอนนี้มันสิลุ่มตีน
<laughs>
เตี้ยๆตู้เป็นไง
ยัง ยัง ยังกับกล้วยกับปาก กับกล้วยกับปากเนาะ หิวข้าวเลยตอนนี้โอ้ย
ไปบ้านใครจะกินเป็นหมูแล้ว
กินอยู่ไส
จะกินเป็นหมูแล้ว ยังจะบ่กล้ากิน
กินเป็นหมูคอยนี่
ว่าซ่าน
<laughs> ไม่ได้เขาคอยไปกินเป็นหมูจ้ะบ่ <laughs> หมอลุงเสือไปกินข้าวเป็นหมูว่าซ่า
แต่ใครกินเป็นหมูไปเนาะ
เออยังบ่ทันได้กินหรอก แล้วแล้วแหละ จนสั่นมาเมื่อเช้านี่ลงหนาวขนาดโอ้ย ยังกับกล้วยกับปากฮะ
ไม่ อยู่เพื่อนจนว่า หนุ่มว่าเสียแขนยาว
เออ
อู้เฮ้ย
บ่ได้เข้าในบ่ลงเฮ็ดบุญ ต้นหนึ่งบ่เลยนะ บ่ลุง
เฮ็ดว่านได้เนี่ย
เฮ็ดหยัง
ยังวะ
ป๊าดโตปะลุง เมื่อว่าหาสังเกตเห็นในปะลุงไอ้ปีเฮ็ดใหม่ปะลุงเอ้ยเฮ็ดปีใหม่บ่ ว่านี่นั่งได้ประมาณหลายเติบปะลุงเอ้ย
นะตัวนั้นไปลองมัน
ตัวใด
ท่านมีคนลองทำเนี่ย
นี่บ่
เอ้ตัวกลางก็ม่วง
ป๊าดในในข้างนี่
ไปแซมเปิลมึงครับ
ป๊าดหลายอันขนาดนี้ อันนี้นะ โอ้ลองมึงก่อนปะลุง โอ้คักได้ คักคัก
มันนุ่มมันนวลแล้ว
เออจะนั่งมึงแล้ววะ
มันคือเป๊ะแบบนั้นไอ้อันนี้มัน
คักเลยนะ
มันมอนมันนอนครับ
มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกลงไอ้เฮ็ดใหม่หกทั้งรวมทั้งตัวเก่าก็ เจ็ด
พ่อแม่บ้านไม่มีเจ็ดอีกก็ได้แต่ไม่มีคน
อืม เฮ็ดแต่แม่นเฮ็ดอีกทั้งผู้เนาะ
ต้องเลิกได้นี่นะ
ยังเหลืออีกข้างหนึ่งลงไอ้ฮะ
นี่ ต้องซื้อมาสามร้อย
สามร้อยพอ อืมต่อ น้องมอกหาสิเห็น <laughs> ลืมเห็นได้นี่นะ
เรียกว่าเห็นน่ะ
อ๋อเฮ็ดเอาเฮ็ดหน้าเฮ็ดใหม่เฮ็ดเลยเดียวกันฮะ กูก็มันยังบ่ทันระเบิดคักกูลองเยี่ยม ลมผู้ว่าไปคืนมาเมื่อคืนนี่ <laughs> บ่บ่
โอ้ยเฮาบ้านเดียวกันมาพี่มาพี่
<laughs>
เฮาบ้านเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยจะเป็นลูกพี่คอย
บุญนา <laughs> บอกลุงว่าน้องดำเป็นลูกพี่ว่าซั่น
เอาไปนะเอานะ
หัวหน้า <laughs> เจ้าโตคือประตูไม้เฮาแน่เห็นบ่กะ
ตรงผม
ทรงผมหล่อ
ตรงผมวัยรุ่นก็ธรรมดานะเนาะ
วะหล่อแต่ไม่เฟี้ยว <laughs> มันจะ หิวข้าวเด้อป้าลุงในท้องห้องโก้โก้เกี่ยว
นั่นแหละ ไปกินข้าวไปกิน
ต้องหัวน้ำด่า
<laughs> แดดกำลังขึ้นป้าลุงเอ้ยแดดกำลังออกอาทิตย์
มา
ชื่อไอ้
เดี๋ยวโทรมา
ขาลังถวยลังยังสวยแล้ว
เด็ก
คุณน่ะน้องเยี่ยมนอนยิ้มอยู่ป้าลุงเอ้ย
มามา
นอนยิ้มอยู่
พี่น้องผู้บ่าวมี
แล้วปล่อยงัวปล่อยควายแล้วบ่ เมื่อแล้วปล่อยแล้วบ่ดำ
ทางหน้าแล้ว
แล้วปล่อยแล้ว แล้วปล่อยงัวแล้วบ่ไปปล่อยปะ
ยัง
แล้วปล่อยแล้วงัวนะ
จะปล่อยแล้วบ่แล้ว
อ๋อเราบ่ทันละปล่อยสิไปปล่อย ตอนนี้น้องมอสก็ลาไปคลิปกับป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อป้าลุง
ฝากเบิ่งผักส้มช่องลูกดำนั่นนี่ปลาลูก
ฝากกดติดตามให้รับชมช่องบอลลูนให้ได้ปรู้
ช่องบ่าวลุงช่องน้องดำป้าลุงเอ้ย
ช่องบอลลูนบ่แม่นช่องไอ้ดำเรื่องอันนั้นก็ได้แล้วแหละ
แต่พอคลิปหน้าป้าลุงสบายดี